วันนี้ครูเอาเทคนิคดีๆ คำพูดไหว้วันพุธสุดปังมาฝากทุกคนนะคะ หลายคนถามเข้ามาว่า ครูคะพูดยังไงดีคะ เห็นพี่ๆเขาหลายคนไหว้วันพุธแล้วปังมาก ขายของดี ปลดหนี้ได้ แถมมีโชคก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ให้เราเตรียมของอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เวลาไหว้วันพุธเป็นการไหว้กลางแจ้ง และที่สำคัญก่อนแปดโมงเช้าเราจะไหว้กี่โมงก็ได้นะคะทุกคนก่อนแปดโมงเช้าของวันพุธ และมีจะจะมีเทียนเล่มเล็กสองเล่มนะคะ มีกับข้าวของคาวของหวาน หมากพลูน้ำเปล่า ที่เหลือเราจะใส่อะไรเพิ่มตามที่เราสะดวกเลยนะคะ ส่วนคำพูดนะคะทุกคนพูดแบบนี้นะ ตาจ๋ายายจ๋า ลูกหลานเอาข้าวเอาน้ำมาถวาย วันนี้เป็นวันที่ดี ขอให้ตาให้ยายบรรพบุรุษทั้งหลาย ไม่ว่าจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี ขอให้ได้รับ ขอให้ได้กินอิ่มหนำสำราญ ขอให้สิ่งที่ลูกหลานได้ทำในวันนี้ จงเป็น ผลบุญจงหนุนนำให้ทุกดวงจิตดวงวิญญาณมีความสุข อิ่มหนำสำราญเบิกบานในบุญ ในระหว่างที่เรารอนะคะ ให้เทียนหมดเล่ม เราสามารถภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยได้ หรือนะโมพุทธายะสัมมาอรหัง ภาวนาไปในระหว่างที่รอให้เทียนหมดเล่มนะคะ นั่นแหละ อธิษฐานจิตนะคะ หรือว่าภาวนาไปด้วยก็ได้ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ให้มีโชคหลั่งไหล ให้การค้าการขายราบรื่น ให้ชีวิตรุ่งเรืองเฟื่องฟู เราต้องมีความรู้สึกมีความสุขมากๆ ในสิ่งที่เราทำนะคะ ไม่ต้องคาดหวัง เพราะยังไงเราได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะทุกคน ทำดีย่อมได้ดี ที่สำคัญคือบุญบารมีนะคะ สร้างได้ด้วยตัวของเราเอง ทาน ศีล ภาวนา เราทำอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัว ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของเรา มันจะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ ที่หลั่งไหลมาหาเราเสมอ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญความก้าวหน้า และที่สำคัญไม่ว่าแนวทางที่ครูให้ไปจะเป็นคำพูดหรือว่าการบอกกล่าวอะไร เราสามารถที่จะพูดเพิ่มเติมได้ เอาตามแบบที่เราชอบเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องเยอะไม่ต้องยุ่งยากนะคะ เฮงกว่าย่อมดีกว่าค่ะ